มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าร่างกายเป็นของเราอะค่ะ หนูลดน้ำหนักไปสิบกิโลกรัมในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ หนูเป็นคนชอบความท้าทายค่ะแล้วรู้สึกว่าอะไรที่มันท้าทายอะหนูยิ่งสนุก หลังจากที่ภาพยนตร์ได้ฉายไปในประเทศไทยเนาะก็โหเรียกว่าเกินความคาดหมายของหนูไปเลยอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้คาดคิดเอาไว้ขนาดนี้เลยอะค่ะเหมือนตอนที่แสดงเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากแสดงออกมาให้มันเต็มที่ให้มันดีที่สุดเท่านั้นแหละค่ะไม่ได้คิดเอาไว้อะค่ะว่า feedback ที่จะกลับมาหาเราเป็นยังไงแต่พอ feedback ที่กลับมาค่อนข้างไปในทางที่ดีก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ฉายที่ประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกไม่คิดว่าที่ประเทศเกาหลีเขาจะอินกับความเชื่อในบ้านเราขนาดนี้ตอนนั้นที่ได้รับ feedback กลับมาทางหนูก็จะเป็นชื่นชมในของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
ตอนนั้นอย่างแรกเลยคือหนูต้องลบความเป็นตัวเองออกไปก่อนนะคะก็คือหนูต้องคิดว่าหนูไม่ใช่ตัวหนูพอสวมเป็นตัวละครมิ้งแล้วก็ต้องรู้ว่ามิ้งตอนนั้นเขากำลังต้องเผชิญอยู่กับอะไรอะค่ะสิ่งชั่วร้ายพวกวิญญาณพวกผีพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวเขาแล้วมันค่อนข้างที่จะหลากหลายค่ะก็สนุกมากกับการจินตนาการนะคะว่าจะให้มิ้งแบบแสดงท่าทางออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็จะรู้แล้วว่าอะไรบ้างที่มันอยู่ในตัวมิ้งตั้งแต่ตอนที่มิ้งไม่ได้มีอาการแปลกประหลาดไปช่วงครึ่งหลังที่แบบมีอาการผีเข้าอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่หนูต้องทำการบ้านหนักมากเพราะตัวละครมันอยู่ห่างไกลจากตัวหนูมากๆอะค่ะอย่างเช่นแบบเขาต้องมีการพูดคำหยาบสูบบุหรี่หนูก็ต้องไปเรียนรู้จดจำมีการเทียบเคียงจากคนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับตัวละครมิ้งโอ้ยหลายอย่างมากๆเลยค่ะกว่าจะได้มาเข้าใจตัวละครมิ้งได้ค่ะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วมาปรับใช้กับการเป็นตัวละครมิ้งก็คือการละทิ้งตัวตนนะคะการลดอัตตาในตัวตนตอนนั้นก็คือเราไม่ได้คิดว่าร่างกายเป็นของเราอะค่ะมันก็เลยทำให้หนูได้สวมบทบาทแล้วก็สวมวิญญาณของตัวมิ้งเข้ามาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบเคอะเขินหรือแบบว่าไม่พอใจกับการที่เราจะต้องไปแสดงเป็นคนอื่นหรือเป็นตัวละครอื่นนะคะ การแสดงที่มันออกมาไม่ใช่แค่หนูคนเดียวหรอกค่ะแต่ว่ามันด้วยแบบองค์ประกอบโดยรวมสิ่งสำคัญก็คือผู้กำกับนี่แหละค่ะพี่โต้งเขาเก่งมากๆที่จะดึงศักยภาพของนักแสดงทุกคนออกมาให้มันทำงานออกมาได้แบบเต็มที่ก็แปลกใหม่ที่ทุกคนก็ได้เห็นว่ามันเออยังไม่เคยได้เห็นมากนักนะก่อนที่จะได้มาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะคิดว่าพี่โต้งน่าจะต้องเป็นผู้กำกับที่ดุแน่เลยต้องโหดแน่เลยเพราะทุกงานของเขามันออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆอะค่ะแต่พอมาเจอพี่โต้งจริงๆอ้าวไม่เลยพี่โต้งไม่ดุเลยอะค่ะก็ เก่งมากๆ คือหายสงสัยไปเลยว่าแบบทำไมหนังพี่โต้งถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ค่ะ คือพี่โต้งเขาจะเป็นคนที่ละเอียดมากๆ ให้ความสำคัญกับทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นในจอภาพในเฟรม จริงๆตอนที่เขากำกับเขาค่อนข้างให้อิสระกับนักแสดงมากๆเลยนะคะ ถ้าจะไม่ได้แบบบังคับว่าเราจะต้องเล่นแบบนี้ทำหน้าแบบนั้นต้องเดินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้อยู่ในขอบเขตของเนื้อเรื่องนี่แหละค่ะ เพราะว่าบทภาพยนตร์เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นบทที่มาเป็นแบบ dialogue อธิบายทุกอย่างแบบรายละเอียดเยอะขนาดนั้น มันจะมาแค่แบบเป็น sequence เท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็ไป แล้วยิ่งแบบตัวละครเนี้ยไม่ใช่แบบมนุษย์ปกติแล้วอะค่ะ ไอ้ช่วงครึ่งหลังที่มีอาการท่าทางแปลกๆ เช่นอาการคลานหรือแบบอาการกินลักษณะมือนู่นนี่นั่นเนี้ยค่ะ เราได้นักออกแบบที่ชื่อว่าคุณปาร์คเจอินจากประเทศเกาหลีอะค่ะ มาช่วยสอนเราเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ส่งวิดีโอ reference ที่เขาแบบออกแบบท่าทางมาให้เรา แล้วหนูกับโต้งก็มา develop แล้วก็คิดต่อกัน ตอนแรกก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าเขาคงจะให้เราแบบจินตนาการคนเดียวเลยแบบเขาละเอียดมากกว่านั้นนะคะ เขาได้แบบออกแบบท่าทางบางอย่างมาบอกกับเราแล้ว ท่าทางตอนแรกที่เราถ่ายทำกันไปอะค่ะ มันจะเป็นการคลานที่แบบเป็นคนคลานปกติอะค่ะ แต่ว่าเราได้รับคำแนะนำมาจากเขาอะค่ะ บอกว่าถ้าเกิดคลานแบบไม่เหมือนมนุษย์อะจะต้องคลานแบบสะโพกไม่ขยับอะค่ะ ล็อกสะโพกให้นิ่ง แล้วก็คลานไปแบบนั้น ก็รู้สึกว่าเขาเห็นในมุมที่เรามองไม่เห็นนะคะ ฉากที่ เรียกว่าท้าทายความสามารถมากๆ แล้วก็เล่นเองทุกๆฉากนะคะ แต่ว่าการ safe ของกองถ่ายเราทุกอย่างคือ safe ดีมากๆค่ะ อย่างตอนที่ถ่ายทำฉากเหล่านี้ค่ะโต้งก็เลือกที่จะให้ทีมงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะไปรออยู่อีกห้องนึงเลย แล้วก็มีการขึงผ้าดำ พี่โต้งก็ไม่ได้อยู่นะคะ มีตากล้องกับนักแสดงเท่านั้นเลย แต่ว่าด้วยความที่เรานักแสดงทุกคนนะให้ความไว้วางใจมากๆ และทุกคนมืออาชีพมากๆอะค่ะ อาการแบบเคอะเขินหรืออะไรอย่างเงี้ย สำหรับหนูคือมันไม่มีเลยอะค่ะตอนนั้นหนูไปโฟกัสที่การแสดงจริงๆ จริงๆทราบตั้งแต่วันที่ cast วันนะคะว่ามันจะต้องมีฉากเหล่านี้เกิดขึ้น มันมีฉากแบบนี้มันยิ่งท้าทายความสามารถของหนูในฐานะนักแสดง แล้วก็คิดว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มาให้เราได้แบบเล่นบ่อยนักหรอก แล้วหนูก็รู้สึกว่าพอเราได้รับบทนี้รับหน้าที่นี้มาแล้ว เราก็อยากทำมันให้สำเร็จด้วยตัวของเราเองตั้งแต่ต้นจนจบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะรับเล่นเองค่ะ หนูเป็นคนชอบความท้าทายค่ะ แล้วรู้สึกว่าอะไรที่มันท้าทายอ่ะ หนูยิ่งสนุก การได้รับบทบาทใหม่ๆไปเรื่อยๆ ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่หนูรู้สึกว่าหนูหลงใหลมัน แล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลยที่ต้องหาคำตอบของตัวละครนั้นๆ ยิ่งแบบตัวละครมิ้งเนี้ยค่ะ มันต้องแบบโหทุ่มเทมากทั้งแรงกายแรงใจในการเป็นตัวละครมิ้งเนี่ยค่ะ หนูยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งสนุกอะค่ะ จริงๆเป้าหมายของหนูในการเป็นนักแสดงอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออยากให้คนดูเขาได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ดูหรือแบบมากที่สุดเลยก็คือเขาอาจจะได้ข้อคิดหรือจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตของเขาอาจจะแก้ไขจากสิ่งที่ไม่ดีไปเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะตั้งแต่ก่อนที่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในการแสดงแล้วเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันก็คือการได้แสดงเนี่ยแหละค่ะหนูก็มีความสุขแล้วกับตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้หนูรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของหนูไปแล้วด้วยซ้ำนะคะและความฝันของหนูอีกอย่างในการเป็นนักแสดงหนูอยากแสดงในตอนที่หนูอายุมากๆแล้วอะค่ะอย่างเช่นแบบหนูอายุ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วตอนที่ร่างกายของหนูมันไม่ไหวแล้วไม่พร้อมที่จะ control ร่างกายอยากรู้ว่าในตอนนั้นนะคะหนูจะแสดงออกมาได้ไหมจะถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองออกมาให้คนดูเขาได้รู้สึกเหมือนตอนนี้ไหมอะค่ะหนูมองว่าหนูไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นนางเอกไปตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นบทอะไรก็ได้ค่ะมันเป็นบทที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากเล่นเพราะว่ามันท้าทายความสามารถที่จะรับเล่นนะคะไปเรื่อยๆเลยจนแก่เลยก็ได้รู้สึกว่าขาดมันไม่ได้แล้วอะ